ริง คิดว่าเป้าหมายหลักยังจะมงสามไหม มันก็ต้องอยู่แล้ว มงสามเป้าคือเป้าหมายหลักทุกปี ทำไมไม่มาปีนี้ <laughs> ทำไมไม่มาส่งประกวดอ่ะ <laughs> อยากเห็นใส่ชุดว่ายน้ำกูโฮชอบให้เราแก้ผ้าหรอ มุกคือที่ค่ะ อยากให้มุกดำค่ะ top 5 <laughs> ขอร้อง บางทีคิดถึง perform พี่แพรวก็ไปย้อนดูตอนประกวด Supra ที่โปแลนด์สนุกมาก ว้าย จริงเหรอคะ เปลี่ยนมาใช้บูเต้พอแพรวเลยนี่ เธอ ยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ ดู ดู เงาหมดแล้ว ไม่มี ยี่ห้ออะไรทั้งนั้น อ๋อ เออไอการอีกคนนึงไอการนี่คือเห็นกับตาใช่ยายไอการใช่อีกคนนึงคือไอการไอการคือแบบ ยกมือไหว้ จะกินกูเข้าไปแล้ว จะกินเข้าไปอยู่แล้ว ดูผ่านจอก็รู้สึกเหมือนจะโดนยายอันไอการกิน ใช่สองคนนี้ค่ะ ให้เลย ให้เลยสองคนนี้ให้เลยจริงๆ สวัสดียามดึกค่ะ ใครคือมามืดสำหรับพี่แพรวคะแพรว่าเบลล่ามีโอกาสที่จะปาดเข้าไปได้อยู่นะ น้องใหม่ไทยใช่ปะที่สวยๆ <coughs> ป๊อปปี้ ป๊อปปี้เป็นคนที่ ดีเสมอต้นเสมอปลายมาก คือเขาเป็นคนที่ดีมาตั้งแต่เปิดตัว กิจกรรมดีทุกอย่างคือเต็มที่ใส่สุดมากๆ แต่ว่าเมื่อวานอะเรารู้สึกว่า ป๊อปปี้ไม่ได้แย่เลย แต่ป๊อปปี้ก็ไม่ได้ ว้าวแบบ กระโดดว่าแบบว้าวป๊อปปี้แบบมันก็คือป๊อปปี้ที่ดีอยู่แล้ว ดีแบบตามมาตรฐานของป๊อปปี้ แต่รอบที่ว้าวที่พอมาดูย้อนหลังคือชุดประจำชาติ โคตรเก๋ อันนั้นคือแบบเก๋มาก และสิ่งที่ชอบมากที่สุดกับป๊อปปี้คือหุ่นจ้ะ นั่นคือหุ่นที่ฉันชอบเพราะเราเป็นสายออกกำลังกายเหมือนกัน เราเลยชอบการที่แบบชอบผู้หญิงที่มีหุ่นแบบ muscle นิดนึงอะไรเงี้ย แล้วชีก็ตูดสวยมากอู้ I love ป๊อปปี้อ่ะพอคิดว่าป๊อปปี้ไงก็ไม่หลุด5คิดว่าอะไรที่ทำให้เรายังไม่ได้มงสามจังหวะค่ะ จังหวะ timing ของประเทศไทยมันยังมาไม่ถึงแค่นั้นแหละ สุพรรณบุรีคือน้องจีน น้องจีนเคยประกวดด้วยกัน น้องจีนกับน้องดรีม นครราชสีนครศรีธรรมราช ถ้าไม่นับปีเธอปีไหนไปดูหน้างานสนุกสุดเชียร์สนุกสุดปีที่แล้วไง <coughs> แต่นี้ไปดูรอบ prelim ฉันได้ไปดู final หรือเปล่าวะ ไม่ดู prelim โห สนุกมาก น่าจะเป็นเพราะว่าพี่กระแตด้วยมั้งมันเลยทำให้ทุกอย่างมันแบบสนุกสุดๆ ระหว่างแม่หมิวมงกับโอปอไม่เข้ารอบ โอปอไม่เข้ารอบไม่ได้หนูเขาประกาศไปแล้วว่าเขาได้เข้ารอบ20โดยอัตโนมัติไปแล้วเพราะว่าการโหวตจากผู้ชมเมื่อวาน คนจะช็อกอะไรหมิวมงก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนช็อกแหละแต่มันก็ไม่แปลกถ้าเขาจะมงเพราะเขาก็มี story ที่ดี นักร้องพี่ลิมปีนี้ชอบนะพี่วานพี่มิกก็ทำถึงอยู่ขนชุดแดงไหนมาเต็มเลยใครควรรับไม้ต่อจากนลินมิสอินเตอร์คอนเหรอ ยากเหมือนกันเนาะไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวไว้ให้เขาได้มุคนมงพรุ่งนี้ก่อนแล้วเราค่อยมาหาตัวแทนไปอื่นเดี๋ยวมันจะแฟนคลับใครก็ไม่รู้อยู่ในนี้แต่ฉันโดนแบบทุกคนก็อยากให้แฟนคลับของตัวอยากให้นางงามของตัวเองได้เป็น Miss Universe นึกออกไหมล่ะแล้วอยู่ๆก็บอกว่า คนนั้นคนนี้ควรจะได้เป็น Miss อื่นที่ไม่ใช่ Miss Universe ตายพอตายโดนด่า ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมา live react กันนะทุกคนทุกคนมาดูด้วยกันได้ไหม เดี๋ยวมันจะเหงานะพูดคุยคนเดียวอะ ชุดประจำชาติคือชอบของป๊อปปี้ชอบชุดมโนราของน้องดรีมนครศรีชอบชุด ของโอปอชอบชุดของ จำไม่ได้แล้วอ่ะ ของนาตาเลียก็สวย ซูริกับมุกอะยังไงก็ไม่หลุด top 5เชื่อสิ สาแก้วคือคนไหนนะ นางงามประเทศอื่นที่เคยเห็นกับตาที่เคยเห็นกับตาแล้วแบบเซอร์ไพรส์ จะบอกว่าเซอร์ไพรส์ก็คือว้าวมากๆก็คือแคทรีนา เท่านั้น เพราะว่านี่ไปดูปีนั้นที่ TPN เป็นเจ้าภาพที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแล้ว TPN จัดใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยมีโอกาสได้ไปดูที่ เมืองทองธานีเนาะก็ได้ไปเห็นกับตาจริงๆว่าอ๋อ นางงามแบบ professional นางงามที่จะมงเขาจะมีแบบ inner เป็นแบบนี้นี่เอง นี่เอง เข้าใจแล้วยายแคทก็คือแบบนี้นี่เอง โอปอยืน3คิดว่าการศึกษาหรือพอร์ตส่วนตัว <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะแล้วมันคืออะไรอ่ะ มีผลกับตัวเราไหมคะ การศึกษาเหรอ การศึกษามีผลไหม มันก็ รู้สึกว่ามันก็ถือว่าเป็นเครดิตที่ดีของตัวนางงามแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วพอมองว่าสิ่งที่เราเอาไป present มันไม่ใช่แค่การศึกษาแต่มันคือตัวเองมากกว่า เพราะฉะนั้น มีผล ก็อาจจะไม่ได้มาก ไม่ได้รู้สึกว่าแต่ถามว่าถ้า อย่างที่บอกแหละว่า มันดีต่อการคือมันคือเครดิตของตัวเองว่าเราเป็นคนมีการศึกษาสูงมากน้อยเป็นคนเรียนเก่งยังไงมีเพราะมันก็จะบอกให้รู้ว่าเรามีความสามารถอะไรยังไงบ้างมีความรู้เรื่องอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วอ่ะ การ ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองที่เรานำไป present กับคณะกรรมการอ่ะมันมีผลมากกว่า มหาสการเข้ารอบ top 5ไหมเข้ายังไงก็เข้า เจมละไม่ สวยมากนี่คือน้องลาล่าเหรอ น้องลาล่าเหรอใช่ปะน้องลาล่าที่เป็นพิกน้องชื่อใช่ปะชื่อน้องลาล่าเหรอฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล คืออะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ Hi น้องลาล่าสวัสดีค่ะฮัลโหล อุ๊ย น้องน่ารักจังเลยอ่ะ Say hi to น้องลาล่านะคะ นางงามคนไหนตัวจริงสวยเหมือนเทปั้นแพรวณิชเรืองทองรู้จักปะ รู้จักแพรวณิชเรืองทองปะแก แกรู้จักแพรวณิชหรือเปล่า ฮัลโหล <laughs> อย่าเพิ่งไป Hi yes you look gorgeous last night Lala in the green dress สวยมาก ไม่รู้จักไม่ต้องดู <laughs> เขินเลยอ่ะจะบ้า สวยจริงเคยเจอห้วยขวางในร้านเล็บหรือจากตาหนูจะหลุดบ้าจริงปะเนี่ย วันที่ไปทำเล็บกับหมอฟันแน่เลยกับคุณหมอ เธอแล้วทำไม Google Safari ฉันใช้ไม่ได้